เสื้อสุดสวยพร้อมควบคู่ไปด้วยมาดี้พีทมาดี้พีทเอามาดี้พีทมาให้ลุงถือเนี่ยค่ะ
โอ้โห สุดยอดนะครับมีจับมือด้วยนะครับผม โอ้โห
โอ้โห นายแบบกับนางแบบของเราวันนี้สุดยอดเลยนะคะ
กดหัวใจรัวๆเลยนะคะ
น่ารักมากเลยค่ะ
ช่วยกันทำมาหากินดีจังเลยค่ะ
เสื้อที่ลุงจิมมี่ใส่ตัวละ299 บาทพร้อมส่งนะคะ กระเป๋าใบละ 1,150 บาทพร้อมส่งค่ะ
เสื้อนะคะ290 บาทไม่ใช่ลุงจิมมี่นะคะ
ค่ะ
นี่
มาดี้พีชกล่องละ390 บาทนะคะ มาดี้เข้มข้น โอ้ย หมุนไปหมุนมาผัดชิลมลงสาลาลุง เอาไหมเอาไหมหลงสนหลงสน โอเคค่ะ
สุดยอดมากเลยนะครับ
แบบกิตติมศักดิ์นะคะน่ารักที่สุดค่ะมาดามจำลอง
ต่อไปนะคะ คุณอนุวัฒน์นะคะ นายแบบอนุวัฒน์สุดหล่อจากร้านสาวปานนะคะ จากร้านสาวปานนะคะ
แล้วจะรู้ว่าพี่อนุวัฒน์มา
มาพร้อมผ้าคลุมนะคะ ผ้าคลุมไหล่สาวปานนะคะผืนละ700 บาทนะคะ สวยงามมากนะคะ
พี่อนุวัฒน์ต้องคุมไหล่นะคะเขาใช้คุมไหล่ก็ไม่ได้ผูก
พี่ คุณอนุวัฒน์เอาไปผูกเอว
คุมได้ทั้งสองแบบนะคุมไหล่ก็ได้มัดแอว
ก็สงสัย
ไหล่
ก็ได้
ว่าทำไมพี่อนุวัฒน์เดินผ้าคลุมไหล่นะคะ
โอเคสวยมากนะคะจากร้านสาวปานนะคะ ผืนละ700 บาทพร้อมส่งนะคะ
นี่นะคะแอค
สวยมากค่ะ สวยมาก
นี่
สวยมากค่ะ โอ้โห ผืนละ700 บาทนะคะ ทุกคนค่ะ
สวยงามค่ะผ้านิ่ม
สวยงามน่าใช้ผ้านิ่มนะคะ เป็นผ้าคลามคลุมไหล่นะคะ ผ้าคลุมไหล่
เอ้
เหมาะสำหรับหน้าหนาวมากเลยนะครับผม
ตอบ ค่ะหน้าร้อนก็มาผูกเอวไว้นะคะ
ครับ หน้าห้อนมามัดเอวไว้
ต่อไปจากร้านป้าคำใส จากร้านป้าคำใสเสือพาไปตูมตามนะคะ ร้านป้าคำใสนะคะ มาในชุดนี้เลยค่ะ ชุดนี้เซตนี้ราคา700 บา
โอ้โหนะครับชุดผ้าไทยนะครับผม
ท
ชุดห้วน
พี่เสือพาไปเดินตามมาเลยค่ะ มาพร้อมกับมาดี้พีเซ็ต5 กล่องเลย
นะครับ
สุดยอด
มาที่พีท5กล่องราคาเท่าไหร่ครับ
มาดี้พี5 กล่องราคา 1,600 บาทค่ะ
โอ้โห มีของแถมด้วยนะครับ
ยาหมอง1 ขวด
ไม่ใช่ครับผม
บะแมนบอก
แถมใครคะแถมตุมตามตุมตามอย่าเดินเหมือนย่องเบาดิ
ยาหมอง 1 ขวดแก้วน้ำ2ใบนะครับ
ตุมตามอย่าเดินเหมือนย่องเบา
พี่เสือเดินค่อยๆเดินแบบ smart เท่ๆนะคะ โชว์อกนะคะ เป็นเสื้อคลุมเซตนี้
ตุมตามมาอีกรอบค่ะ
เซตนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ700 บาทนะคะ วันนี้พี่เสือมากับสุขภาพดีๆนะคะ มาที่เข้มข้นนะคะ เซต2 กล่อง 1,350 บาท แถมฟรี
มาที่พิษหนึ่งกล่อง
มาที่พีชหนึ่งกล่องนะคะ
นะครับ
ฝากช่องเสือพาไปด้วยนะคะ
ฝากช่องเสือพาไปด้วยว่างั้นนะคะ
ฝากช่องเสือพาไปด้วยนะครับผมนะครับ ผมไม่ได้ปิดเสียงนะครับปิดเสียงครับปิดเสียง
ชุดสุดท้ายนะคะแม่จันหอมนะคะไหนกระเป๋านะคะ กระเป๋าใบละ 1,150 บาทนะคะใบละ 1,150 บาทนะคะทุกคน แม่จันหอมนะคะจากเมืองเจียงไฮ้เจ้านะคะราคา 1,150 บาทนะคะ สาวเหนือมาแล้วนะคะสวยงามมากนะคะ
มีแต่ผ้าคลุมครับผมมีแต่ผ้าคลุมของราชปานไม่รู้เท่าไหร่ ราคาไม่รู้
สวยงามมากนะคะมาควบคู่กับมาดี้พีชสุขภาพดีมาแต่ไกลสวยมาแต่ไกลเลยนะคะ มาดี้พีชสนับสนุนนะคะวันนี้กระเป๋าใบนี้นะคะ2ใบนี้นะคะราคาเท่ากันนะคะใบละ 1,150 บาทค่ะ ส่วนนางแบบนะคะไม่ทราบราคานะคะถ้าอยากรู้ก็หลังไมค์นะคะ
สนใจสินค้าสั่งซื้อได้นะครับในช่อง YouTube ที่ท่านกำลังดูอยู่นะครับ
มานางแบบมาอีกท่านค่ะแม่ผู้ใหญ่มาอีกหนึ่งรอบนะคะเป็นเสื้อลูกไม้ลายฉลุนะคะตัวละ500 บาทพร้อมส่งควบคู่มากับย่าหนิงนะคะสาวสวยแห่งกกอกวันนี้นะคะ
พอพญานิ่มก็บอกมั่มครูเนี่ยเนาะพญานิ่ม
พอผู้ใหญ่นิ่มแล้วค่ะเห็ดกระเพราอยู่ประจัก สวยงามมากค่ะตัวละ500 บาทนะคะทุกคนค่ะตัวละ500 บาทนะคะพร้อมส่งแล้วนะคะ
มาแล้วจ้ะ
เอามาพี่กล้วยมาพี่กล้วย
ครับ
แดนเซอร์
พี่ผมน้ำบอก
แมน
ผมเอาสั่น
ปล่อยมันหมดแล้วก็ได้ <laughs> เอาแค่นี้มันยาวเกิน สวัสดีทุกคนนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์ให้ผม 1,000 ไลค์ด้วยนะครับ FC ครับ FC ครับวันนี้ผมก็ มาช้าดีกว่าไม่มานะครับผมก็มาทันเวลาแล้วผมก็มาช่วยเดินแบบนะครับร้านป้ายคำใสนะครับเสื้อผ้าสวยๆเป็นเสื้อผ้าพื้นเมืองนะครับเสื้อผ้าภูไทยเนาะเสื้อผ้าย้อมครามนะครับ
เชิญค่ะ เป็นชุดปิดนะคะวันนี้เราจะเป็นแค่ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะจัดให้หนักกว่านี้นะคะหลังจากโควิดหายค่ะ
ในชุด สกรีนนะครับ
นายแบบและนางแบบคู่สุดท้ายนะคะ
เป็นลายสกรีนทั้งหมดเลยนะครับราคาทั้ง ชุดเลยพี่น้อง
ของต้นค่ะ
700 บาทครับผม
มากับต้นอ้อและต้นกล้วยนะเจ้าค่ะ
ครับขอบพระคุณนะครับพี่สิริกรนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
มาค่ะหมอลำคู่ขวัญนะคะต้นอ้อต้นกล้วยนะคะ
คุณ มนตา หล่อๆสวยๆใช่แล้วครับทุกคนใส่ชุดสวยมากๆเลย
เดินช้าๆค่ะไม่ต้องรีบ
ให้อย่างคนหลังด้วยนะ
ไม่ได้หากบเด้อ ไม่ได้หากบเด้อลูก ชุดที่ต้นอ้อใส่นะคะ จากร้านป้าแตน89นะคะ ชุดนี้สามารถสั่งตัดได้นะคะ ตัวนี้เป็น prototype product ตัวแรกนะคะไซส์ 32 น้องอ้อใส่อาจจะดูหลวมนิดนึง
นี่ครับเป็นร้านของป้าแตนนะครับนี่
ราคาชุดละทั้งเซ็ตนะคะ 2,200 บาทนะคะ และผ้าที่น้องอ้อถือ ผืนละ 800 บาทนะคะ ผ้าหมักโคลนนะคะ ผ้านะคะไม่ใช่คนค่ะ <laughs> ส่วนพี่กล้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่กุลรักด้วยนะครับ
พี่กล้วย
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
290 บาท
คอมเมนต์ทุกช่องเลย
เสื้อค่ะที่ใส่นะคะ เป็นร้านป้าแตน89 เช่นกันนะคะ โอเค
ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดู 100ท่านนะครับผมก็ดีใจมากๆเลย
ส่วนกระเป๋า นะคะ กระเป๋าใบละ
ที่ยัง
1,150 บาทนะคะ
รักและห่วงใยช่องของผมอยู่นะครับ
สนใจทักมาที่ร้านป้าแตนได้เลยนะคะค่ะ
พี่หนึ่งเด็กโคราชสวัสดีครับ ไม่ได้เข้ามาไม่ได้ทักทายนานเลยนะครับ
และสิ่งที่พี่กล้วยกับพี่อ้อถือคือผลิตภัณฑ์มาที่พีทนะคะค่ะ
ไม่ได้ ไลฟ์สดนานคิดถึงทุกคนเลยนะครับ
ถ้าเรามีโอกาสเราจะจัดโปรโมชั่นร่วมกับสินค้าต่างๆเหล่านี้นะคะ
อ๋อพี่หนึ่งเปลี่ยนเด็กเปลี่ยนโปรไฟล์อีกแล้วนะครับสวยกว่าเดิมนะครับ
FC รอชมรอลุ้นนะคะอ่ะ เชิญค่ะ เชิญนางแบบกิตติมศักดิ์ทุกท่านเลยค่ะ เดินอีกรอบหนึ่งนะคะ เรียนเชิญค่ะ มา รวมกันค่ะ
ดีจ้าครับผมนะฮะแม่ผู้ใหญ่สวยทั้งคู่เลยนะครับ
รวมกันไปค่ะ เดินค่ะ หัวหน้าฝูงมาก่อนเลยค่ะ
คิดถึงคือกันจ้าครับ
ลุงพลนะคะนายแบบผู้พี่นะคะ
ก็น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ
นายแบบรุ่นพี่นะคะ ลุงพลนะคะ
ดูครับดูการเดินแบบของยูทูบเบอร์นะครับบ้านลุงพลนะครับ
มาค่ะ เดินให้ชุมชนได้ชื่นชมหน่อยนะคะ
มีแต่ตัวสวยๆกันงามทั้งนั้นเลยฮะดูป้าแตนนะครับ
มาค่ะมาค่ะบายหน้าเข้ามาค่ะ
ป้าแตนก็มาในรูปแบบกระเป๋าแม่ค้านะครับเนาะกระเป๋าขายของนะครับกับเสื้อผ้าย้อมคาม
ดูมาดามจำลองนะคะ เดินเซ็กซี่มาก อย่างนี้นี่เองนะคะฝาชีซึ่งบอกว่า
นะดูเหมือนเผินๆดูเหมือนจะธรรมดานะครับแต่ราคาไม่ธรรมดานะครับ
ตอนเป็นสาวเอวทั้งมกหน่อยนะคะ
ทุกคน
ถ้าถามว่าต้องทุกวันนี้ก็
ราคานี่แบบโอ้โห
นะคะ
ใส่แล้วแบบ ดูดีขึ้นนะครับ
นะคะเชิญค่ะนายแบบ
สวยทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งลุงพลป้าแตน
เดินหมุนเลยค่ะ เดินเป็น
ไปนู่นไปนู่นขอให้รวมเดินรวมกันทั้งหมดอ่ะ
นางแบบลงรีหน่อยค่ะจะได้มีพื้นที่ทุกท่านนะคะอาค่ะ
ทั้งหมดเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ งามตา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามา คอมเมนต์เข้ามานะคะ มาดูกันเลยค่ะนี่ค่ะ สนุกสนานกันนะคะ
นี่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณทั้ง5ท่านนะคะ
ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณนายแบบและนางแบบกิตติมศักดิ์ทุกท่านนะคะ
นี่ค่ะ
วันนี้เราถือว่าเราเปิดชั้นเรียนวันแรกนะคะ นี่ถือว่าเป็นชั้นเรียนนะคะเขาเรียกว่า learning doing นะคะ การเรียนรู้ด้วยการทำมันจะทำให้เราเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะค่ะ ต้องขอบคุณนะคะวันนี้เรามีสินค้าจากหลากหลายร้านค้านะคะของชุมชน ถ้า FC ท่านใดสนใจทักทายเข้ามานะคะ เดี๋ยวมีโอกาสเราจะทำแคตตาล็อกขึ้นเพจให้นะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้ลุงพูดกับ FC ปิดท้ายหน่อยค่ะ มาพี่ถือให้กระเป๋าอ่ะ
ครับก็ขอบคุณมากครับ พี่ลินโอเคแล้วนะครับ โอเคแล้วผมอยู่นิ่งตรงนี้ดีกว่า
ครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทีมงานมาริพีซนะครับ คุณรัชนีโลกายุทธนะครับ แล้วก็น้องต้นอ้อรัตนาดาเหลา หนุ่มวรชัยสอนศิลป์นะครับหมอลำคู่ขวัญนะครับ ที่ได้ จัด เวทีเดินแบบนะครับจำลองขึ้นวันนี้นะครับ ก็เป็นผลงานของ ยูทูบเบอร์ แล้วก็ลุงพลป้าแตนแล้วก็เด็กๆนะครับ ที่ได้ร่วมนะครับนำสินค้าที่อยู่ บริเวณบ้านกกอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านป้าคำใส ร้านป้าแตน ร้านน้องปานนะครับ แล้วก็มีร้านอะไรครับ ของแม่ผู้ใหญ่มีไหมครับ
ไม่มีเดี๋ยวจะเอา
ไม่มีร้านย่าหนิงนะครับ ร้านย่าหนิงด้วยนะครับ
ไก่ใหญ่ๆนะคะลุงพล
ก็
ร้านปิ้งไก่
อนาคตนะครับ ก็จะมีสินค้าที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะจัดกิจกรรมนะครับ ที่สนุกสนานแบบนี้ขึ้นอีกนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ เราจะทำกิจกรรมนะครับ อาจจะเป็น1 เดือนครั้ง หรือ
หรือมากกว่า
หรือมากกว่านั้นนะครับ หรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับ ความต้องการนะครับของ FC ทุกท่าน ที่ต้องการให้เกิดกิจกรรมนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้นะครับ ก็ มีปัญหาเรื่องด้าน โรคระบาดนะครับ ก็บางพื้นที่ก็คลายล็อกแล้วนะครับ จากพื้นที่สีแดงก็เป็นสีส้มแล้วนะครับ ก็ได้รับความร่วมมือนะครับ จากทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FC ทุกท่านนะครับ ที่เคยเดินทางมาบ้านลุงพล ทุกคนก็ต่าง ทำมาตรการเดียวกันคือ รักษาระยะห่างนะครับ ใส่แมสทุกครั้งเวลาออกไป ในพื้นที่ที่มีคนเยอะนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ ว่าทำไมนายแบบนางแบบถึงต้องใส่หน้ากากกันทุกคนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่ก็มีเฉพาะคนที่อยู่บ้านกกอกเท่านั้นนะครับ ที่มาเดินแบบนะครับ เราจะ ไม่นำคนข้างนอกมาเนาะวันนี้ไม่มีคนข้างนอกนะครับ ก็จะมียูทูบเบอร์ด้วยนะลุงจิมมี่นะครับน้องโจ้นะครับ ลุงตาม เสือพาไปนะครับ ช่องพ่อผู้ใหญ่นิ่มเงินกกอกสาวปานกกอกนะครับย่าหนิงกกอกหรือกกตูมย่าหนิงกกอกนะครับ อันนี้ต้องถามนะครับย่าหนิงนะครับ ร้านหมอหนุ่มนะครับหมอหนุ่มนะครับร้านหมอหนุ่มร้านยายรองสหายลุงพลแล้วก็
พี่อนุ
น้าต่ายกกอกพี่อนุวัฒน์01นะครับ ป้าจันหอมชาแนลนะครับ แล้วก็ร้านป้าคำใสกกอกนะครับ แล้วก็จะมียูทูบเบอร์ที่ร่วมกันทำกิจกรรมวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นลุงหว่างกกอกนะครับแม่บ้านบ่าวหอมสุริยันนะครับบ่าวหอมสุริยันนะครับยูทูบเบอร์ยุคบุกเบิกนะครับพี่ออ DIY นะครับพี่รัชนีงานผ้านะครับ เอนเดอร์นะครับ ไทยบ้านนอกเดอร์แมงกะบี้ฟิล์มนะครับ ใครอ่ะ TC Channel นะครับมาต่อย Channel แล้วก็หนูนาซาลิน่านะครับ โอใช่ป่ะโอสตอรี่นะครับลูกชายลุงจิมมี่นะครับ
น้องชายน้องชายไม่ใช่เหรอคะ
ก็จะมี น้องชายแล้วครับน้องชายลูกชาย
ค่ะน้องชาย น้องชายค่ะ
นาลุงจิมมี่แล้วก็ เต่าทอง Channel นะครับป้าฮันนี่ ฮันนี่ขึ้นกกอกไหมครับ ฮันนี่สีอีสานนะครับ สีกกอกนะครับ
ทานหรือยังคะได้ทานหรือยังคะวันนี้
อันนี้ สีกกอกนะครับนะแล้วก็ช่องหมอลำคู่ขวัญนะครับ วรชัยสอนศิลป์นะครับน้องต้นอ้อรัตนาดาเหลา ต้นฮักกกอก พี่นัท Channel นะครับพี่นัท Channel นะครับยายรองสหายลุงพลนะครับ ต้นฮักน้องผู้ชายน้องผู้ชาย
ไหนคะต้นฮักกกอกโชว์ตัวหน่อยลูกมา
น้องผู้ชาย น้องผู้ชายนั่นนะครับ
สมาชิกอยากรู้จัก
นะครับแล้วก็จะมีช่องอื่นนะครับสายบุญมาไหมครับวันนี้
มาพี่หนุ่มเข้ามาลูก สายบุญลูกนอนหลับค่ะ
สายบุญน่าจะเหนื่อยเนาะน่าจะเหนื่อยทำงานนะครับ
ไปเชิญอยู่ค่ะแต่ว่าตัวเล็กหลับมาไม่สะดวกมาต้นฮักไปลูกต้นฮักมา
ช่อง พี่ต่อยป่ะ
นี่ต้นฮักค่ะ
มาต่อยบ่าวต่อยใช่ไหมบ่าวต่อยกกอกนะครับ
นี่ต้นฮักค่ะต้นเล็กๆค่ะต้นฮักต้นนี้ <laughs> เล็กมากค่ะต้นฮักกกอกค่ะ
ช่องอากาอินะครับอากาอิ Channel นะครับ
ค่ะ
ช่องบ่าวนกกกอกนะครับแล้วก็
พี่โจด้วย
อนุวัฒน์01นะครับ Channel นะครับและอีกหลายๆช่องที่ไม่ได้มานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ยังเป็นอันหนึ่งอันเดียวใจกันนะครับเราก็จะอยู่แบบนี้นะครับแบบด้วยความอบอุ่นนะ
ค่ะ
ก็ดูแลซึ่งกันและกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
ก็เชื่อว่านะครับอนาคตอันใกล้นี้นะครับทุกช่องจะมีสินค้าเป็นของตัวเองนะครับเราจะ นำมาเสนอนะครับ ร่วมกันนะครับอยู่กันร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ
ค่ะขอบคุณลุงพลนะคะขอบคุณลุงพลและขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกท่านขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะวันนี้ถ้าให้พี่เรียกพี่จะเรียกว่ามันเป็นกิจกรรมสันทนาการ นะคะเพียงแต่ว่าเราให้มันดูมีสาระนิดนึงกับการทำมาหากินของเราเพื่อ โชว์แล้วก็แนะนำมันอาจจะไม่ได้เป็นเหตุผลในการขายของวันนี้ยอดตูมตามแต่ว่ามันก็ทำให้รู้ว่าที่กกอกมีดีอะไรบ้างนะคะเป็น learning doing ซึ่งพี่มั่นใจว่าเมื่อทุกท่านที่ได้ชอบรับชมความน่ารักของเหล่ายูทูบเบอร์นะคะของบ้านกกอกและร้านค้า วงกลมมหัศจรรย์วงนี้มันจะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นวันนี้เราต้อง ขอลาไปก่อนนะคะต้องขอลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยววันหน้าเรานัดหมายกันสินค้าต่างๆเหล่านี้ที่ท่านดูวันนี้นะคะในเวลาถัดไปมาดีพีซ จะหยิบขึ้นมาทำโปรโมชั่นร่วมวิธีโปรโมชั่นร่วมเราคือ เราจะไปช็อปที่ร้านนั้นๆแล้วก็มาแถมให้ท่านในโปรแกรมเดิมที่เรามีอยู่นะคะเหมือนเพิ่มเติมให้ลูกค้าที่จะสนับสนุนโดยที่เราเป็นคนออกตังค์ให้นั่นเองนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
เดี๋ ยวมีปลานิลแดดเดียวมา ตูมตาม
เอาประกาศหน่อยประกาศหน่อยจะสละโสดแล้วประกาศหน่อยเนาะ
สวัสดีครับ ช่วยอุดหนุนปลานิลแดดเดียวของผมด้วยนะครับ
ขายยังไงปลานิลแดดเดียวอ่ะ กล่องละ50 บาทนะคะทอดให้ไหมคะ อ๋อไม่ได้ทอดนะคะท่านแพ็คไปทานเองได้งั้นเดี๋ยวเราสนับสนุนเลยเราจะไปทอดกินที่ห้องเราวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ฝากปลานิลแดดเดียวด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อ๋อรอบหน้าพี่ไม่พลาดนะ
ถ้างี้โอเค
อ๋อพี่อ๋อดูแล้วพี่อ๋อบอกอย่างนี้ได้โอเคพี่อ๋อบอกโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ตูมตามครับ